เอ้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปไหนครับเนี่ย
ว่าจะ มาทำธุระค่ะ
ธุระอะไรครับธุระต้องไปห้องน้ำครับ <laughs>
สวัสดีค่ะ
มาบ้านช่างเอี่ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สองครั้ง
ฮะ
สองครั้งนี่แหละ
และนี่ครั้งที่สอง
ผมครั้งแรก
สวัสดีครับ
ครั้งแรก
อันนี้
ไม่คือมาทำบุญอ่ะมาจริง
มาทำบุญอ่ะ3 ครั้งแล้ว
ไม่ได้เข้ามาในบ้าน
ไม่ได้เข้ามาในบ้านรอบแล้วไม่ได้
แต่เมื่อคืนก็ช็อตเด็ดจนตีหนึ่งอ่ะ
ตีหนึ่งมั้งเมื่อคืน
เนี่ยหางลากนี่ใช่ไหม
สวัสดีครับเสีย ไม่ยอมกลับเลยเหรอ
3 วันแล้วครับผม
โอ้ยงั้นอยู่นี่เลยอยู่นี่เลย
เบื่อแต่เหี่ยวแล้วครับ
นี่
ก็ไม่ไป
สายไฟขาดอีก
เป็นระวินระเวียอยู่เลย
สายไฟเสาไฟฟ้านี่แหละเข้าโรงเรียนเข้าวัดนี่แหละ
ยกไม่โคเข้าไปเดินเข้าไปลืมดู
เดิน ไม่ใช่เดินหรอกตอนเราดึงรถออก
อ๋อศอกไปโดน
อ๋อ
ใช่
เขาคุยเรื่อง
พอดึงปุ๊บเหวี่ยง
อะไรนะ
หัวลากนี่ใช่ไหม
รถติด
เฉพาะหัว
ไม่โค
ไม่ที่ที่ว่าติดลมอ่ะหัว
รูดอะไร
ติดลมหกล้อ
อ๋อ รูดสิบบนหรือสิบล่าง
<laughs>
ไหนไหน
ไม่
เอ้า รูดอะไร
รูดซิป
ซิปไหน
ซิปนี่
ไหนรูดตรงไหน
รูดซิป
อ๋อนี่
จะมาถ่ายช่างเหี่ยวหรือมาถ่ายกันเองเนี่ย
ดูที่จะให้ผมรูดซิปให้เสียท็อป
ไม่พอแล้ว
โอ้
เอาเวลานั้นเอารถพ่วงจอดไหนนี่
ข้างหลังค่ะ
ผมยังงงว่ามันแคบแคบเข้ามาได้ยังไงวะ
ซอยนู้นซอยนู้น
อ๋อเข้าซอยข้างหลัง
ก็ว่าอยู่ไม่เห็นรอยมาก็ว่าถ้า
ผมก็ว่าขับถ้ามาทางนี้มันจะเข้ายังไง
เอามาได้แต่หนูก็จอดล้างรถกันตรงนี้แหละ
เอาหัวมา
มาทั้งตัวทั้งแม่ทั้งลูกเลย
เข้าข้างหลัง
ไม่ได้ขึ้นมา
ที่ไปสุดถนนอีกข้างหลังนู่นนะ ที่
เนี่ยสุดในสวนตรงนั้น
ช่างเอียวเอ้ยเสียท็อป ขับหน่อย
นี่นะ แต่ไม่เจอบ้านช่างเหี่ยว
บ้านฝุ่นโคตรใหญ่อะ
ผมขับรถพวกนี้ไม่เป็น
อะ
ผมขับแล้วมันจริงๆมันเข้าข้างทาง ผมเคยขับแล้วล้ม
นี่
ผมก็เลยไม่เอาอีกเลยมันอย่างเงี้ย
มันดึงฝั่งนี้ไงใช่ไหมมันดึงมาฝั่งนี้
ผมก็เลยแบบขับไม่เป็น
หมดแล้วอ่ะ
ให้แต่เหี่ยวขับให้ดูครับหัวสักเหมือนวันนั้น
ไอ้ตาเอี่ยวตาตุงใครบ้างอะ
ไอ้แซม
เกือบตายตาตุงบอกไม่เอาอีกเลยเพราะรอบนั้นแกเกือบตายจริง
ๆที่ไหนนะโคราชวะ
นั่งนี่ไง
นั่งแต่มุม
โคราช
ไปก็ดีเลย
โคราชใช่ไหม
โคราชเหรอ
โคราช
หนองบุญมาก
ที่พี่พูดไปแล้ว
หนองบุญมาก
หนองบุญมาก
ตาตุงเกือบตายไม่เอาอีกเลยตาตุงบอกไปนั่งรถกับช่างเหี่ยวไม่
วันนี้เราจะเอายังไงกัน
ยังไง
สรุป
เรื่อง
เออเสียท็อป เจ้าเอายังไง
ก็สรุปก็ เราก็ถาม FC ก่อนว่า FC อ่ะจะร่วมบริจาคน้ำหรือเปล่า
อันนี้คือเรามาคุยธุระเรื่องจะไป
อ๋อเราจะไปช่วยเหลือ
ช่วย
ผู้ยากไม่ใช่ผู้ยากไร้
ผู้
ผู้ประสบภัย
ประสบภัยน้ำท่วม
ประสบภัยอุท
น้ำท่วม
กภัย
ที่ไหนดี
ที่หนองคาย
หนองคาย
เราจะไปร่วมกับทีมงาน อะไรนะ
อะไรครับ
อาจารย์อะไรวะ
อาจารย์ไพบูลย์
นั่ง
ไพบูลย์กับพวกทีมงาน
อ๋อให้นั่ง
นั่ง
พี่นัท
จะได้คบกันใช่ไหม
อาจารย์ไพบูลย์
ไม่ครบไม่ครบ
นั่ง
นั่นแหละ
เออ
เราก็ มาบอก F
ถือให้ไหม
มา
3ช่อง4ช่องนั่นแหละมีทั้งพี่วุฒิ แล้วก็ของเสียท็อปแล้วของครูนิน FC แล้วก็ช่องเอี่ยวลันทุ่งแล้วก็ ช่องเสียกุ้ง
เฮ้ยเสียตุ้มมีช่องเลย
ไร ก็นั่นแหละก็จะเอายังไงเรา
เอาก็
เราจะนัดกันไปวันไหนต้องบอก FC ก่อน
นั่นแหละ
เอา 22
ว่า
22นี้นะ
22ที่จะถึงนี้
มีเวลา5 วัน
ใช่
มีเวลาอยู่ประมาณไม่กี่วันเอง
5วัน
ก็
เอาถ้าเราช้าน้ำมันลดจะทำไงอ่ะ
นั่นแหละ
ไม่ลดหรอก
มันไม่ลดยังไงโตมัน
มันมาเรื่อยๆมันมา
เราจะเข้าไปได้ยังไงพื้นที่น้ำท่วม
นั่นแหละปัญหาคือเราจะเข้าไปยังไง
รถ 10 ล้อไงรถพ่วงอ่ะ
นี่
เอารถพ่วงไปรถสไลด์ก็ไปไม่ได้หรอกตามกว่าอีก ก็ เอารถพี่วุฒิน่ะขึ้นรถผมไปเลย
รถอะไร
รถกระบะ
เขียดลามแล้ว
อุ้ยผมขับตามดีกว่า
ไม่เอา
เขียดลามแล้วเอาขึ้นรถสไลด์ผมวันนั้นน่ะ
เคยขึ้นสไลด์ด้านหน้า
ทำไม
เอาก็วันนั้นออกรถมาใหม่ๆนะอยู่งานชลบุรี
เอาขึ้นรถเสียท็อปดูอ่ะ
เจิมเลย
เยอะเลย
เจิมขึ้นรถผมลองดูที่ได้เจิมจริงๆได้ขึ้นสไลด์จริงๆ
เข็ดแล้วไม่ขึ้นแล้ว
ห้ามขึ้นเลย
ทีนี้เอาหลังขึ้นพี่
เมื่อนั้นเอาหน้าขึ้นวันนี้เอาหลังขึ้นไหม
เออ
ก็นั่นแหละ FC ก็ใครที่แบบอยากร่วมบริจาคนะครับสมทบทุน
เอา ใช่ เออทริปนี้เราเปิดรับบริจาค
เปิดรับบริจาคดีกว่าเอาง่ายๆดีกว่าถ้าสิ่งของเราจะไปเอายังไง
อ่า ใช่
มีมาม่ากล่องหนึ่งขับไปเอานู่นบ่
เปิดรับบริจาค
ก็คือ แล้วบริจาคเป็นเงินแล้วไปซื้อน้ำ
เป็นเงินแล้วก็ไปซื้อน้ำ
ใช่เราไปซื้อน้ำซื้อ
ให้เต็มรถ
เต็มรถ
มีน้ำมีพวกมาม่า พวกข้าวอะไรแบบนี้พวก
ข้าวสารบอก
เขา
พี่
ผมว่าน้ำมันมอบง่ายดีอะ
อืม
มาม่าเขาจะต้มยังไงอ่ะเขาไม่มีไฟ
มาม่าจะต้มยังไง
น้ำนี่แหละดีสุดแล้วน้ำ
น้ำนั่นแหละ
เต็มรถเลยอะ
เอาง่ายๆก็คือน้ำนั่นแหละเอา
ใครมา
คุยเข้าไปได้
ไปได้ไหมนะ
ก็คือสมมติว่า FC อยากบริจาคน้ำสมมติว่าอยากบริจาค100แพ็ค50แพ็ค
อืม
ก็บริจาคเป็นเงิน
ใช่
ใช่
เราก็จะเอาชื่อรายชื่อตรงนั้นอ่ะ
ก็พูดง่ายๆก็คืออย่าง
ไปซื้อ
ที่เราไปซื้อก็3แพ็ค100ใช่ไหม อย่างน้อยๆก็100ก็ได้แล้ว3แพ็ค
อืม
ดี
4แพ็คบางที่
เอาไป เอาไป10 ล้อหนึ่งเลยเนาะ
เอาพ่วงไปเลยแม่ลูกไปเลย
ใส่พ่วงมาเลย
ใส่พ่วงไปเลยถ้าของมันเยอะถ้าน้ำมันเยอะเผื่อน้ำหนักมันเกินอะไรด้วยอะไรด้วยไงเพราะว่าน้ำมันหนักน่าดูแล้ว
ก็โอนได้เหมือนที่โอนมาให้พี่วุฒิอ่ะเราก็จะลงเฟซให้
ใช่
เอาของพี่วุฒิดีกว่า
อุ้ย
อุ้ยไม่เอา
ด้วยกัน
ด้วยกัน
อ่า
อ่ะงั้นด้วยกันก็ด้วยกัน
แยกเลย
แยกเลยก็คือโอนมาท
โอนให้พี่วูดคนเดียวไหม
างเฟซ
ผมไม่อยากให้แบบเงินเข้าบัญชีเยอะ
ก็คือ Facebook อ่ะ Facebook ช่างเอี่ยวลั่นทุ่ง
เดี๋ยวจะเปิดรับบริจาคทาง Facebook แล้วกัน
อืม
เออ
ทางเพจ
เออทางเพจด้วย
ทางเพจดีกว่า
ทางเพจ
ทางเพจ
ทางเพจเอี่ยวลั่นทุ่ง
Facebook อืม
รถดั้มซิ่งดินด่วน
เสียท็อป
ท็อปแท็บ TNT
อืม
ก็คือใครสามารถจะไปไหนก็
ใช่
จะ ก็
อืม
แคปหน้าจอแล้วก็โพสต์ให้
หรือทีมงานไหนอยากจะไปร่วมด้วยเอารถเล็กไปด้วย
เออ ใครอยากจะไป
อยาก
เออใคร
ด้วยก็
จะไปอยาก
จะไป
ไป
จะไปด้วยกัน
ใช่
ใครที่อยู่ทางนั้นน่ะ
อ่า
หรือว่าใครอยู่ทางนี้ไปขบวนเดียวกัน
ใช่เป็นขบวนเดียวกัน
ก็ไปได้
ก็ไปได้แต่ว่าสิ่งของก็คือเราใส่รถพ่วงเราไปเลย
ถ้าเอารถไถไปได้ยิ่งดี ก็เวลาลุยน้ำก็รถไถลุยเข้าไปเลย
มันลากไม่ได้เจ้านาย ลากไม่ได้อยู่แต่มันเทรลเลอร์ผมยังไม่พร้อม
ลากพ่วงพี่นั่นแหละเข้าไป ลากพ่วงเข้าไปเลย
ลาก แล้วรถไถล่ะ
ลากหาง
ก็หางมันมันไม่มีที่ใส่หางเนาะ
ขับไปเลยไหม
นะรถไถนะเอารถไถผมก็ได้ที่บ้านอ่ะ
ไถอะไรคันใหญ่
จอนเดียเออ เอาใส่รถพ่วงไปอ่ะเอาแม่ใส่น้ำไปเอารถไถเอ้ยพี่ก็ต้องติดของกลับมาไม่ได้
เอ้า รถสไลด์ไปได้ไหมล่ะ มันต่ำป่ะ
มันต่ำรถผมมันเตี้ย
ผมเผื่อได้ขนของจากนู่นมาเราจะได้ไม่ต้องตีเปล่าไปไง
เออ เอาเป็นนี่แหละเอาเป็นแบบว่าเอาน้ำใส่รถพ่วงไปนี่แหละ
ใช่
อืม
แล้วก็ถอดลูกออกแล้วก็เอาแม่เข้าไปบริจาคให้จุดต่าง
ใช่ไหม
ใช่
เออ
นั่นแหละ
ๆน้ำเม็ดหนึ่งก็เข้าไปได้นะ เกือบเม็ด
ได้
ไม่ได้
ก็ได้
ได้
อืม
ถ้าเหี่ยว
ต้องเอาฝาท้ายออกนะงั้นนะ
ฝาท้ายผมเป็นเปิดบานประตู
อ๋อเปิดได้ป่ะ
ใช่
เปิดยังไง
เปิดข้างนะ
เปิดเหมือนประตูบ้านเราอ่ะ
อย่างเงี้ยได้เหรอ
ใช่
อ๋อ
เปิดเหมือนประตูบ้าน
อ๋อเปิดประตูบ้านได้เออแจ๋วเลยดิ
ใช่
ก็ดีก็ยืนบริจาคตามจุดต่างๆ
ได้
ก็เราเปิดแล้วก็เอาไอ้รางรถไฟนี่ใส่นี่ไอ้รางรถไฟเนี่ย
โอ้เหล็กรางรถไฟนี่นะ
ใช่ แล้วก็ชักมาเสร็จก็ฝาท้ายมันก็จะค้ำใช่ไหมเราก็ยืนบนท้ายได้
ก็
แจกบนรถเลยเราไม่ต้องยก
ผมก็เชื่อนะว่าหลายคนอยากจะให้เราไป
ไอ้
ใช่
ทำจุดนี้แหละจุดบริจาคน้ำท่วมนี่แหละ
ตอนแรกก็คือเราจะไปเชียงราย
ครับ
ใช่คุยกับช่างเอียวว่าแต่บางทีไกลด้วยแต่เชียงรายเขาไปช่วยเยอะแล้ว
แต่ต้นทุนมันสูงไง มันไกลด้วย ใช่แต่ตอนนี้น้ำมันมาถึงฝั่งทางนี้แล้ว
น้ำมาถึงอีสานแล้วตอนเนี้ย
ใช่ พี่กุ้งทีมพี่กุ้งก็จะไปอุบลแต่เขายังไม่รู้วัน
อืม
แต่ของพวกเราอะรู้วันแล้วก็คือ 22
22
เราจะออกเดินทางไปนั่นแหละไปเจอกันกับทีมงานกับอาจารย์ นั่นแหละ
22
22แล้วก็ไป
เรามีเวลา
ไม่กี่วัน 5วัน
5 วัน ที่จะเปิดรับบริจาค5วันก็
ก็
ก็แล้วแต่สินน้ำใจพี่น้อง FC
ใช่ พี่น้อง FC เหมือนเดิม
เหมือนเดิม สินน้ำใจไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะสร้างบ้านได้เป็นหลังนะ
ครับ
เสร็จแล้วด้วย
ก็เสร็จแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
แต่วันนี้ผมไม่ได้ไปมอบเพราะว่า มัวแต่นี่แหละอยู่บ้าน
เคลียร์ทางนี้เหรอ
เคลียร์ทางนี้เอารถทงรถไถรถแมคโครไปส่งเขา
ตั้งชื่อบ้านน้ำใจ
สติ๊กเกอร์ไม่มีเมื่อกี้ไม่ได้ติดให้
เดี๋ยวเอาไปติด
นี่ไงสติ๊กเกอร์นี่ไปติดก็ดีเลย
ผ่านไปก็ไม่ติดไว้ไม่ติดได้
มั่นใจว่าเนี่ยจะเอาไปติดนี่
เอาใหญ่ๆกว่านี้ไม่มีบ่ ของผมใหญ่กว่านี้เลยติดอยู่นั่นน่ะ อันใหญ่ไม่มีผมวัตถุไวๆใหญ่ๆกว่านี้
เดี๋ยวสั่งทำก็ได้
เนี่ยเจอกันได้ครับ
ของ ของช่างเอียวไม่ใช่มีใหญ่กว่านี้ป่ะ
พี่น้องที่อยู่แถวหนองคาย
อืม
ช่างเหี่ยวลั่นทุ่ง
เออเดี๋ยวต้องผมสติ๊กเกอร์ผมต้องไปสั่ง
ของพวกผมด้วย
ไปได้นะ
แน่
นะแจก
โบยายลง
ใช้ได้ไหม
ยายลงยายลง
อ๋อยายมาลง
ใครที่อยากเจอตัวก็เดี๋ยวบอกจุดว่าเราจะไปจุดไหน
ใช่ว่าเราจะไปจุดไหนเดี๋ยวผมจะประสานงานกับทีม ที่แกอีก ทีหนึ่ง
ตอนเดินทางอ่ะเราก็ไลฟ์สดไปสิเขาจะ
เดิน
ใช่
ได้รู้
ทางก็เปิดรับไปเลย
เปิดรับไปด้วย
เปิดรับใช่
เออ
ใครมีของอะไรเส้นทางไหนที่เราจะต้องวิ่งเส้นทางนั้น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 
ใคร เออ เออเราแจ้งเส้นทางไว้เลยเนาะ
ก็เดี๋ยว ก็เนี่ยก็คือสารคามอ่ะลำดับแรกวิ่งเส้นสารคาม
เผลอๆเขามีน้ำรออยู่เราก็ยกขึ้นเลย
ใช่ ยกขึ้นรถได้เลย
อืม
เออดี
ก็เส้น
เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปถามทีมงานเท่าแก่รถขายรถอยู่ชุมพลอีกรบกวนเขาอีกสักรอบนึง
ถามโรงน้ำเลยเดี๋ยวนั้นนะ เขาจะบริจาคเลย
นั่นแหละชุมพลเราก็ยกเลยให้เสียจู
มีลงน้ำเออนั่นแหละ
ให้เสียจูเป็นใครเอามาบริจาคก็คือเอามาจุด
เออ เออจุดตรงนั้นเลย
เสียจู
ของเสียจู
เสียจู
ใช่ใช่ใช่
เอาอย่างนั้นดีกว่า
เออ ใช่ใช่
นั่นแหละเดี๋ยวผมจะไปคุย
ของเสียจู ก็กลับไปนี่ก็ไปคุยก็ไปบอกแกให้แกมาจุดตรงนั้นเสร็จปุ๊บเราก็เอารถไปขึ้นของตรงนั้น
กับทีมงาน
อืม
ยังไงมันก็ต้องวิ่งไปศรีสะเกษอยู่แล้วเฮ้ยไม่ใช่ สารคาม
สารคามไม่ต้องผ่านสารคามผ่านอะไรมั่งเนี่ย
สารคามขอนแก่น สารคามขอนแก่น
ผ่าน
ผ่าน
โกสุมขอนแก่นหนองคายพี่จะไปทางไหนหนองคาย
เส้นไหน เออ
หนองคายก็อุดรฝั่งนู้นเลย
ก็นั่นแหละก็ต้องขอนแก่นอุดรหนองคายไงสาร
ก็ใช่ไง
อืม
คามขอนแก่นอุดรหนองคาย
เออ
ไม่ผ่านกาฬสินธุ์ใช่ไหม
ไม่มันก็ขึ้นเส้นโกสุมไปขึ้นขอนแก่นท่าพระ
อืม
หรือจะผ่านกาฬสินธุ์ล่ะมันไปได้หมดเลย
กสิณมันก็ไปสกลนคร
วนกาฬสินธุ์ก่อนนะ
ไม่ก็แล้วแต่พี่น้องนะไม่ได้บังคับ
อืม
ก็แล้วแต่ว่าจะบริจาคช่วย
เออมันต้องดูเส้นทางว่าเราจะไปเส้นไหนนะ
ก็เดี๋ยวอีกทีหนึ่งเราจะบิวเส้น
บอกเบอร์บัญชีเลยกันนะนี่
อืม
บอกเบอร์บัญชีในเนี่ยตอนเนี้ย
เอาบอกของช่างเอียวก่อนนะ เออ
บอกเบอร์บัญชี
นี่เขียนลงในนี้แล้วก็ให้ถ่ายลงทุกช่องเลยเนี่ยมีปากกาไหม
เออ
ผมเพ
เออนั่นแหละดีเลย
082-135-1392 ขจรศักดิ์วงรำ
อืม อืม
อันนี้ของผม
ของ GM อันนี้บอกของ GM ไปของเราอ่ะ
082
เอาชื่อเธอไป
ก็ตามเบอร์โทรผมนั่นแหละ ตามเบอร์โทรเก่า
ของ GM อะไรเบอร์บัญชีอะไร
เจมอะไร
ก็
เอาเบอร์บัญชีนี้ไม่จะเปิด
อู้จำไม่ได้เลยนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาลงเป็นเขียนชื่อก็ได้
หรือไม่เดี๋ยวเราจะโพสต์อีกทีหนึ่ง
อ่ะ
เขียนชื่อ
หรือไม่ก็ทักมาก็ได้
ในช่อง
เออ
นะทักมาก็ได้เผื่อบางคนไม่มั่นใจอะไรประมาณเนี้ย ทักมา
ของพี่พุทธก็ตาม
ของผม ของผมก็ธนาคารกรุงเทพนะครับ3014732659นะครับณัชนินจารัตน์
จอยจะเอาบัญชีไหนจอยจะเอาบัญชีไหน
อืม
แต่อันนี้บอกไว้ก่อนนะ
ไทยพาณิชย์วะ
ว่า
หรือกสิกร
เดี๋ยวก็เปิดใน
บางครั้ง
อ่ะ
Facebook อีกรอบหนึ่ง
เอากสิกรวะ
กสิกร
เออของเจ๊จ่อยจะเอากสิกรไหม
บางครั้งไอ้คนที่โอนมา
เอา
เราแคปหน้าจอไอ้ตัวที่เขาโอนมาน่ะไม่ได้นะ
กสิกร
ผมโด
ใช่บางคน
061
เขาไม่ให้แคปเลย
นแล้ว
ไม่มันตั้งได้ว่าไม่ให้แคป
ฟังก่อน เบอร์บัญชีของช่องผมอ่ะ
อืม
0618268292
อืมเลือกโอนเลย
ธนาคารกสิกร ชนทิชาวันสาสืบ ของ JM
ของผมขจรศักดิ์วงรำนะ
ครับ ก็ฟังในนี้เลยเดี๋ยวเอาไว้ชื่อคลิปอีกก็ได้
ดูชื่อดีๆ นะครับ ก็หรือไม่ก็คอมเมนต์มา
อืม
ในคลิปนี้แบบยาวๆไปเลย
เออเราคอมเมนต์ไว้ข้างบนเนี่ย
คอมเมนต์แล้วก็หรือไม่ก็ทักมาในเพจ
ก็คือเนี่ยอยากไปด้วยใจจริงๆเลยก็ชวนกันแล้วหลายครั้งแล้วแหละ
ใช่
นี่มันเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำบุญปุ๊บมารวมกันผมก็ยังไม่กลับบ้านพอดีเลยได้ปรึกษากัน
ใช่ ก็อาจจะมีทีมงานเสียอันด้วย
อืม
ลืมทีมงานเสียอันเพราะว่าก็เราก็ได้อยู่กลุ่มเดียวกันไง
ไปด้วยกัน เอากระบะไปก็ได้แล้วเราค่อยไปขึ้นรถตอนที่อยู่หน้างานเลย
ก็ใช่ไง
ก็ได้ก็แล้วแต่
เอากระบะขับตามไปนั่นแหละ
ขับตามกันไปเนี่ยจะไปพร้อมกันเลยก็ได้นัดวันมาเจอกันตรงไหน
อืม
ขับตามกันไปเลย
เดี๋ยว เราจะเช็คทีมงานยูทูบเบอร์บ้านกรวดด้วย
อืม
อืม
พวก แซม
เออ
พวกเสียตุงพวกพิชาติป๋าชงป๋าชาติเดี๋ยวให้พี่วุฒิไปประสานงานทางนู้นกันอีกทีนึง
อืมดี
อันนี้จริงๆอันนี้เขาคือทีมเรานั่นแหละ
ทำตัวให้ว่างเพราะว่ามันมีไม่บ่อย
นั่นแหละ ใช่
การทำบุญแบบนี้ทำบุญแบบ
มัน
ส่วนรวมเนาะจริงๆเนาะอันนี้คือ เยอะเลยนะน้ำท่วม
น้ำท่วมนี่คือมันไปหมดเลยนะ
ไม่ใช่ว่าเฉพาะจุด ใช่
อืม
ผมเห็นแล้วโอ้โหบางทีก็
น้ำท่วม
น้ำมันก็มาแรงเกินเร็วด้วย
เอาสมมติเนี่ยน้ำแต่อย่างพวกของแบบเนี้ยทีวีอะไรนี่ไปหมดเลยนะ
ครับ
หายหมดไอเลนเลยนะ ไม่หายหรอกแต่ใช้ไม่ได้
อยู่นะใช้ไม่ได้
แต่ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้ ตามที่เราเคยไปมาแล้วนู่นกี่ปีที่แล้วเนี่ย
หลายปีแล้วครับไปพนมไพร
ที่ไปอุบล
ตอนนั้นเราไปที่ไหนนะร้อยเอ็ดไม่ใช่
ผมไป พนมไพร
พนมไพร
ผมไปอุบล
ช่างเยียไปอุบล
ใช่ไปกับนี่เด้
ผมไปกับพี่วุฒิไปพนมไพรเอารถดำผมใส่
อืม
ผมไปกับเสียสารปีนู่นเด้
นั่นไป เอารถดำไป
อืม
ไม่ได้ลุยน้ำหรอก
ใช่ตอนนั้นน้ำมันลดแล้วแต่เหลือข้างๆผมก็เอารถผมไปใช่ไหมตอนนั้น
เราใส่ ข้างๆ ไปพี่ก็เอารถพี่ไป
ใช่ไหม
ผมเอารถตู้ไปแล้วรถดำไป
ไม่แน่เราก็อาจ
ไอ้เสียตินก็เอารถไป
ไปรวมกันอยู่ในวัดอ่ะ
จะไปถึงนู่นเสร็จปุ๊บเราทอยจากตัวลูกขึ้นตัวแม่ตัวเดียวเราก็เอาตัวแม่วิ่ง
ใช่นั่นแหละ
จากใช่เพราะว่าเราจอดตามปั๊มตามอะไรก็ได้ตัวลูกเราอะ
อืม
แล้วเราก็ค่อยทอยใส่ตัวแม่ไป
ถ้ายูทูบเบอร์ท่านไหนไม่ว่างก็
ฝาก
ฝาก
ฝากได้ครับฝากได้
ฝากได้ฝากได้
ได้
คนละแพ็คสองแพ็คคนละ
หรือไม่
แต่ผมไปแน่นอนแหละ
3แพ็ค 4 แพ็ค
เอาทุกคนเนี่ยที่ได้ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กัน
แต่อยากทำตัวให้ว่างนะผมอยากให้ไปด้วยนะมันจะอบอุ่นเป็นครอบครัวเดียวกันไงเพราะโอกาสแบบนี้มันหายาก
ใช่ ใช่ หายาก
แบบว่าเราต้องไปทำบุญร่วมกัน
ไปเป็นทีมเราเลย
ครับ
แล้วก็ไม่แน่เดี๋ยวผมจะประสานงานทีมกู้ภัย
เจ้าเหี่ยวยังทำน้ำอยู่ไหม
ไม่ได้ทำแล้ว
นึกว่าทำก็เอาบริจาคเงินบริจาคซื้อทำไปเลยแบบ
อืม
ถามว่าไปเอาอยู่โรงน้ำได้ไหมได้เพราะผลิตอยู่
อืม
ก็นะครับตามนั้น
ตามนั้น
วันนี้ก็มาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รู้3ช่องเลย
เนี่ยเดี๋ยวลงวันนี้แหละ
จะลง วันนี้แหละ
ลงวันที่15เนี่ยแหละจะได้
มันเวลาน้อยไง
เวลามันน้อยแล้ว ก็
ถึงจะได้ไม่เต็มรถพวกเราก็ไปนะ
ใช่ไป
เพราะว่าไม่เกี่ยวกับ
เต็มรถเนี่ยประมาณกี่แพ็ค
ว่าเต็มไม่เต็ม เกี่ยวกับน้ำใจมากกว่า
พี่กุ้งแพ็คหนึ่งมันกี่กิโล
ไม่รู้เลยสิ
เนี่ยเดินเอาไปชั่งหน่อยดิกิโลนะ
ช่างได้ไหม
ชั่งได้นี่กิโล
ของไหม
เอากดเครื่องคิดเลขดูดิ นี่เราจะรู้น้ำหนักน้ำเลย
ไหน เอา
กิโล
ใส่ได้กี่แพ็คคำนวณเลย
มันจะดูออกมาเป็นตันใช่ไหมรถพี่ใส่ได้กี่ตัน
ใช่ใช่มันจะคำนวณกี่ตัน
โอ้7 โล
7 โล
7
7 โล 7คูณเท่าไหร่
700 โลก็เท่าไหร่
ตัวแม่ มัน13 ตันอ่ะ
เอ้ย
ไม่น้ำหนักรวมใส่ได้เท่าไหร่
30 ตัน
30 ตัน
30,000หารเท่าไหร่
ตัวรถพี่กี่ตัน
อะไร
ตัวรถกี่ตัน
ตัวรถ19
น้ำหนักรวมมัน50
800
ตันไม่ใช่ป่ะ
50 ตันแต่มันใส่ของได้ 30 ตัน500
50 500 ไหมเหรอ
ใส่ของได้30 ตัน
500
ถ้าเกิดว่า10 โลเนี่ยจะใส่ได้เท่าไหร่ 3,000 แพ็คป่ะ
ประมาณ4,200 30 ตันนะ
สี่
นั่นแหละ
4
เท่าไหร่นะ
30 500อ่ะ
4,200 แพ็คใช่ไหม
สี่
4 4,000
30,000หาร7เนี่ย ตี30 ตันพอ หาร7 4,200
4,200 แพ็ค
4,000 เอา
แบกก็ไม่มีใครจับหรอก
เออเราไปช่วยเด
เราไปช่วยน้ำท่วมอ่ะ
อืม
แบกก็ไม่มีใครจับหรอกบอกเอาน้ำไปบริจาค
ใช่
ใช่
นี่ใครจับก็
ใช่ประมาณ
เออ
ดังสิ
4,000นี่แหละ
ใครจับก็
ป้าย
เออ
เกินไป
ติดอะไร
ทำป้ายด้วยว่ะ
ทำป้ายบอกว่าใครช่วยน้ำ
ทำป้ายด้วยเราทำป้ายด้วย
อืม
ท่วม
ทำสองข้างเลย
ถ้าตำรวจคนไหนจับก็ดัง
อืม ถ้าตำรวจคนไหนจับนะ
ดังครับดังบอกเลย
ผมจะชวนไปช่วยน้ำท่วมเลย
จับขึ้นรถไปเลย
เออผมจะพาขึ้นรถไปเลยพี่มา
เปิดหัวนำขบวนด้วย
ใช่ พี่ผมไปช่วยน้ำท่วมไปด้วยกันไหม
ไปเอาตังค์หน้างาน
เออใช่เปิดไปเลยให้เขา
เออ ถ่ายคลิปเลยแหละ เออ
เดี๋ยวไปเอาตังค์หน้างาน
นำทางไป ใช่ใช่
เออเดี๋ยวไปเก็บตังค์หน้างานใช่ไหม
เปิดน้ำทางก่อน
<laughs> ไป
ไม่มีหรอ
โอเคก็ตามนั้นเราก็ได้จำนวนแล้วว่ามันใส่ได้ประมาณกี่แพ็คก็
เออ 4,000 แพ็ค
4,000 แพ็ค
4,000 แพ็คหารเท่าไหร่วะ
หรืออาจจะมี
มันเป็นเงินเท่าไหร่วะ 4,000 แพ็ค
ถ้า 100 ได้3 แพ็คใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยมันแป๊บเดียวมันก็เต็มแล้วนี่
4 แพ็ค4 แพ็คร้อยบางที่
4 แพ็คร้อยเหรอ
4 แพ็คร้อยนะ
ละหารทราย4 แพ็คร้อย
4 แพ็คร้อย
เออ 4 แพ็คร้อย
สมเอาลองลงเป็นเงินที่สมมติว่า4
4แพ็คร้อย
แพ็คร้อยเนี่ย
เอาพี่กุ้งอะแกอยู่
หารดูสิ 4 แพ็คร้อย
เท่าไหร่
ถ้าเกิดเต็มรถอ่ะ 4,000 แพ็คอ่ะ
ใช้เงินเท่าไหร่
200 แพ็คจะใช้เงินประมาณเท่าไหร่
4,000 เท่าไหร่เมื่อกี้
เออ
4,200
4,200
อืม
4,000ก่อนก็ได้
จะใช้เงินประมาณเท่าไหร่
4,000คูหารบอก
ถ้าเต็มรถนะ
หารสี่
หาร4
คูณ100
ไอ้
อืม
ก็ 4แพ็คร้อยไง
มันเป็นอะไร 1,000
4,000หารสี่
มันไม่ใช่คำนวณง่ายๆด้วย
เย้คณิตศาสตร์
4,000หารสี่
เกรดศูนย์ผมอะ
อะไร4,000หาร4ทำไมไม่ได้1,000ฮะ
เนี่ย
เดี๋ยวคิดก่อน
ครูเนี่ยไปหาดูสิ
ฮะ 4,000เนี่ย
คิดดูสิ
ต้องหารไหม
เรียบร้อยยัง
เออครู
หารให้ดูหน่อยสิ
เออ
4,000แพ็คใช้เงินเท่าไหร่อ่ะ
เอา ใช้เงินเท่าไหร่เอา
อ๋อถือให้หน่อยอะ
เอ้า ก็เอา4,000ก็เอา100 คูณ 4
ก็ต้องหารมาตัดให้มันเหลือแล้วก็เอามาคูณ 100เพื่อที่เป็นจำนวน
สี่หนึ่งเป็นสี่
4,000 4,000 หาร
เงินไง
4,000หาร4
สี่หนึ่งสี่สองแปดสามสองสี่สี่ 16
4,000หารสี่ก็ 1,000 ก็ถูก
คูณ100อย่างเงี้ยเหรอ
1,000 1,000ก็คูณ100
เออ
มันก็จะได้จำนวนเงินออกมา
100,000 100,000เลยเหรอ
เว้ย
อีมันไม่ถึงหรอก
ไม่ถึง
เอา1,000คูณ100อ่ะ
เอออ่ะ
ก็แสนอ่ะ1,000คูณ100ก็แสนดิ มันจะขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ถึงหรอกไม่ถึงมันต้องไม่ถึงดิแต่ว่าเราคูณผิดพี่อะคูณผิด
ตัวเองเป็นคนบอก
สี่แพ็คร้อยสี่แพ็คร้อย
มีแต่คนเก่งๆมาอยู่ร่วมกัน
ก็ สี่แพ็ค
อ๋อ 4แพ็คร้อย
ร้อย
สี่แพ็คร้อย
เออ
16,000บ่
เมื่อกี้
มันจะน้อยไป
นี่มันไม่เกิน
4,000 ใช่ไหม 4,200
16,000มันจะน้อย
20,000 หรอกมั้ง
ฮะ
อ่ะมันน้ำหนักไม่ใช่เหรอ
สี่สี่
สี่
100ได้4แพ็คอ่ะ
100ได้สี่แพ็คเอาเออ
4,000 4,000
4,000
คูณ100
อืม
คูณ100
16,000หรือเปล่า
400,000นะ
อืม
หารไม่ใช่
มันต้องคูณศูนย์จุดเลย
อันนี้ก็ครู
ยังไงวะ
ใครเก่งคณิตว่างเนี่ย
มัน งงไปหมดเลยอ่ะ
จังใดดีจังใดดี
เออ
ไม่รู้
ก็เราจะได้รู้จำนวนนี่
เออ
นั่นดิ
มันไม่รู้เลยเดี๋ยวนะ
4,000แพ็ค
ผมก็
4,000 4,000หารสี่
เออไม่ใช่
4,000หารสี่คูณ100หรือเปล่า
มันก็ได้1,000
เอ๊ะ
ฮะ
เออ
ไงคุณนิน
ยากอยู่นะ
4,000 แพ็คเหรอ
มีแต่คนสอบได้เกรด4มารวมกัน
เออ
เอาไก่แลกออกนะผม
ตายแล้วนี่คิดยังไงวะ
เป็น
ติดศูนย์
นะ
คณิตศาสตร์
ติดศูนย์ตลอด
คิดดูสิ
เอาไก่แลกออกนะ
เลยไหม
คิดดูสิ
หนูติดศูนย์ตลอด
นี่คนหัวดีขนาด
ผมก็ศูนย์นี่นี่ศูนย์
เจ
นี่
นี่เรียนสูงมา
ต้องถาม
เออ
เหมือนกัน
เออ
เอง
เอ๋ทำดิ
เอา
อะไร
ฝ่ายบัญชีเนี่ย
เอาก็คูณดู4,000แพ็คใช้เงินเท่าไหร่นี่
มันจะเรียนดู
พันนั่นถามเจแนนหนุนเจแนน
เดี๋ยวโทรหาร้านน้ำเลยแล้วกันนะ4,000แพ็คกี่บาท
มันมี4,000แพ็คเราจะต้องใช้เงินกี่บาท
เออ
ลองเอาแพ็คละ25 บาทดิ
มันก็ตกแพ็คละ 25ก็คูณไปเลย
เออ
25 คูณ
เออ
4,000 อ่ะ
แมน
คูณ
เออ
เออ
เอา
4,000 ง่ายๆเลย
เออนี่
ฉลาด
100,000
ก็100,000
ก็
ก็
เห็นไหม
100,000 ก็
100,000 เนี่ย
100,000
ออกมาเป็น100,000นั่นแหละ
เออ เห็นไหมเมื่อกี้หนูก็คิดถูก
100,000
ก็อาจจะไม่ถึง
แล้ว
ไม่ถึง
อัน
เออ
หรอก
นี้คือเรา
ไม่ก็ถ้าไปซื้อน้ำเราก็ต้องขอร้านน้ำเขาอยู่แล้วว่าบริจาคร่วมไหม
เออขอ
อะไรอย่างนี้
อืม
ใช่อันนี้เราคร่าวๆประมาณ
เออ
4,000 แพ็ค
อืม
คร่าวๆเฉยๆ
คร่าวๆโอเค
อาจจะถึงหรือไม่ถึงก็ไม่เป็นไร
อืม
นะอันนี้
ไม่เป็นไรขอถ้าเราไปด้วยใจ
เพราะว่า
ใช่
เราจะเอาอย่างอื่นด้วยไม่ใช่นี่
ใช่ มันไม่
ส่วนตัวเราก็ออกส่วนตัวเราก็ออก
อืม
ใช่
เหมือนกันอย่างผมก็จะออก
ใช่
อืม
ผมก็จะมีตั้งธงเอาไว้ว่าผมจะออกเท่านี้
อืม
ดินด่วนก็เท่านี้พี่
อืม
พี่
ใช่
อืม
เดี่ยวก็เท่านี้ก็มี
ใช่
ของเราอยู่เป็นต้นทุนอยู่
โอเค
สมมติ100 แพ็ค ตกไปเท่าไหร่อะไรประมาณนี้
นั่นแหละนั่นแหละของเราก็มีอยู่นั่นแหละ
ของทีมเรา 100แพ็ค
ที่เหลือก็เป็นน้ำใจของท่านผู้ชมของ
ใช่
ใช่
อืม
FC อันนี้คือรบกวนบ่อยก็ขอโทษเพราะว่ามันงานบุญมันทีเนาะ
เนาะ
ใช่
แต่นี่มันไม่ใช่แบบ
อันนี้
อันนี้มันน้ำท่วม
เออนี่มัน
น้ำ
จริงเนาะ
น้ำท่วมฉุกเฉินจริง
ท่วม นั่นแหละฉุกเฉินจริง
ฉุกเฉิน
ก็จำเป็นก็ต้องไป
ๆก็ใช่
ใช่ ต้องไปอ่ะ
คนก็อยากเห็นเนาะ
อืม
ว่า
FC ทางนู้นอยากเห็นไหม
ไม่คืออยากเห็นเราไปทำบุญกันอ่ะพี่อยากเห็นเราไปทำบุญไง
พระเน้น
เราก็เหมือนตัวแทนคนสาธารณะนะเหมือนกัน
ว่า เงียบๆกัน
อะไร
เงียบไป
ลูกบาพันปาก
ก็ประมาณนี้เด้อ เจอกันใหม่ครับ
โอเคครับตามนั้นเนาะ
ตามนั้นเนาะ
ตามนั้นแหละ
อัพพร้อมกันไปเลย
โอเคทุกคนพร้อมกันเลย